สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับในวันนี้นะครับนุชาจะมารีวิว3มอยเจอไรเซอร์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว ผิวมันผิวแพ้ง่ายนะครับแล้วก็กำลังใช้ยารักษาสิวอยู่หลายๆคนนะครับมีความสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นสิวอยู่เนี่ยเราควรที่จะใช้ตัวบำรุงไหมควรที่จะใช้มอยเจอไรเซอร์ไหมคำตอบเลยนะครับคือจำเป็นมากๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงที่เรากำลังเป็นสิวอยู่เนี่ยบางคนเนี่ยใช้ยารักษาสิวอย่างเช่น benzoyl peroxide หรือว่าสารผลัดเซลล์ผิวอย่างเช่น BHA ต่างๆอาจจะมีผลทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความเสียความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความเสียสมดุลดังนั้นการใช้มอยเจอไรเซอร์จึงเป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความสมดุลแต่การใช้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยมันควรที่จะเลือกตัวที่สามารถทำให้ผิวของเราดีขึ้นในช่วงที่เรากำลังรักษาสิวด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวที่นุชาคิดว่าเฮ้ยมันสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวแล้วก็สามารถช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดความสมดุลได้แล้วก็ที่สำคัญคือมันราคาไม่แพงมากเมื่อเทียบเท่ากับปริมาณนะครับก็คือตัวนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรือว่ายังไม่เคยเห็นนะครับก็คือตัว Zeroid นะครับซึ่งตัว Zeroid ตัวนี้จะเป็นตัวหลอดสีขาวแบบนี้นะครับเป็นรุ่นนี้ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่นุชาคิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นตาม beauty blogger อะไรต่างๆที่เขารีวิวไปซึ่งตัว Zeroid ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เขาให้ความจุมา 100 ml สารสำคัญเลยที่นุชาปลื้มใจนะก็คือเป็นสารเสริมชั้นผิวที่มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า MLE ซึ่งจะเป็นสัดส่วนของสารเสริมชั้นผิวต่างๆที่เขาผสมเข้ามาเป็นสูตรตำรับเป็นสารลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นครีมแต่เวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยมันจะแตกตัวเป็นน้ำนะครับแล้วก็ยังมีสารสำคัญก็คือเบต้ากลูแคนก็คือจะสามารถช่วยปรับสมดุลผิวของเราทำให้ผิวของเราเนี่ยลดความมันลงอะนะครับแล้วก็ยังมีโซเดียมไฮยาลูโรเนตก็คือจะสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะครับดังนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวซ้ำๆอะอย่างเช่นผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางมีปัญหาเรื่องรอยแดงๆจากการที่เราเนี่ยไปกดสิวมาหรือว่าเกิดการระคายเคืองจากแสงแดดตัว Zeroid ตัวนี้นะครับก็สามารถตอบโจทย์ได้เดี๋ยวนุชาจะให้ทุกคนดูนะครับว่าเนื้อของเขาเป็นยังไง นี่พอเวลาที่เราบีบมานะครับมันก็จะเป็นลักษณะของเนื้อขาวๆแบบนี้แต่พอเวลาที่เราทาเนี่ยมันจะแตกตัวเป็นน้ำนี่เห็นไหม มันจะเป็นน้ำแล้วก็คือมันซึมเข้าไปที่ผิวของเราเลยนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งคราบไม่มีความมันไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์นะครับดังนั้นใครที่แบบแพ้ง่ายมากๆนะครับก็สามารถใช้ได้แต่นุชาขอพูดในรีวิวส่วนตัวที่นุชาใช้นะครับคือถ้าในช่วงที่นุชาเนี่ยผิวขาดความชุ่มชื้นแล้วก็ผิวลอกเนี่ยเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของอาการแบบแสบๆผิวอะมันเหมือนกับว่าผิวของเราเนี่ยมันขาดความชุ่มชื้นแบบรุนแรงแล้วพอเวลาที่เราทาเข้าไปเนี่ยผิวหน้าของเราจะเกิดอาการแดงแต่มันจะแดงไปประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็จะหายแดงนะครับก็ไม่ใช่อาการผิดปกติอะไรเลยนะครับก็ฝากไว้สำหรับใครที่กำลังใช้ยารักษาสิวอยู่แล้วก็ผิวหน้ามัน มากๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ และยังสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทั้งผิวหน้าผิวตัวผิวแขน บางคนแขนเกิดการระคายเคืองแขนลอกอะไรต่างๆ สามารถใช้ได้เพราะว่าปริมาณที่เขาใส่เข้ามาเนี่ย100 ml เนาะถ้าใช้แค่ผิวหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็นานอะ1-2 เดือน 3 เดือนอาจจะยังไม่หมดนะครับซื้อมาหลอดนึงใช้ได้นานมากๆนะครับก็ฝากไว้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่โอเคเหมือนกัน
Okay.
อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว moisturizer จากแบรนด์ Paula's Choice ซึ่งเป็นตัวแบรนด์ที่นุชาคิดว่านุชารักในขนาดนี้แล้วก็เป็นตัวที่นุชาทดลองใช้หลาย ๆ ตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยรีวิวครีมกันแดดไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวที่นุชาปลื้มใจอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวในรุ่นของ Paula's Choice Clear นะครับเป็น Oil Free Moisturizer นะครับแต่เป็นตัว Moisturizer ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว แต่จะต้องใช้กลางคืน เขาบอกว่าเป็น night ก็คือสามารถเหมาะกับการที่เราใช้กลางคืน ตัวนี้จะเป็นตัวที่พิเศษยังไง คือตัวนี้เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยในด้านของ ingredient ต่างๆ ที่นุชาได้ดูนะครับก็คือส่วนผสมเนี่ยเขาไม่ได้มีสารแฟนซีอะไรมากมายอ่ะก็คือเป็นตัวแค่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ก็คือมี ceramide เสริมชั้นผิวของเรานะครับแล้วก็เป็นตัววิตามิน B3 ก็คือสามารถช่วยลดการอักเสบเสริมชั้นผิวนะครับแล้วก็ยังมีส่วนผสมของ antioxidant ก็คือตัวเบอร์รี่สกัดนะครับก็คือเป็นกลุ่มของบลูเบอร์รี่นะครับซึ่งตัวนี้ความพิเศษของมันที่นุชาชอบก็คือ เวลาที่เราทาแล้วเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ ตามท้องตลาดหรือว่าแบรนด์อื่นๆ ถ้าเปรียบเทียบนะ คือตัวนี้ทาแล้วไม่ทำให้เกิดผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดอาการมันเยิ้มหรือว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการอุดตันเพิ่ม แต่ถ้าเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ยี่ห้ออื่นๆที่เขาบอกว่าไม่ทำให้ผิวมันนะครับแล้วก็เป็นเนื้อครีมตัวเนี้ย ดีกว่านะครับแล้วก็นุชารู้สึกว่ามันสามารถช่วยทำให้ผิวหน้าของนุชาเนี่ยไม่เกิดอาการลอกในขณะที่นุชาไปทำเลเซอร์มา หรืออาจจะใช้กลุ่มของสารผลัดเซลล์ผิวในช่วงเวลานั้นๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มาก แล้วก็ตัวนี้นะครับมีปริมาณที่เขาใส่เข้ามาก็คือ 60 ml สามารถช่วยลดการอักเสบของผิวได้ด้วยเบาๆนะครับแล้วก็ยังสามารถช่วยลดความมัน แล้วก็ปรับสมดุลผิวนะครับในด้านของเนื้อผิวพรรณนุชาจะให้ทุกคนดู นิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อขาวๆแบบนี้ แต่เวลาที่เราทาไปเนี่ยมันจะไม่แตกตัวเป็นน้ำนะ แต่มันก็จะเป็นลักษณะของความชุ่มชื้นเบาๆอ่ะแล้วก็จะซึมไปที่ผิว เป็นสิวผิวแห้งใช้ได้ ผิวมันผิวผสมสามารถใช้ได้ แต่ถ้าผิวมันเนี่ยนุชาแนะนำนะให้ทุกคนแบบทาแค่นิดเดียว เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดอาการมันๆอ่ะ ก็คือมันมีความชุ่มชื้นสูงมากนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนกลางวันถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง สามารถใช้ตัวนี้ได้ แต่ถ้ามีผิวมันนุชาแนะนำให้ใช้ตัวอื่นในตอนเช้านะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดอาการหน้ามันแบบมันเยอะได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทางที่เขาบอกว่าเป็น oil free moisturizer แต่มันมีสารเพิ่มความชุ่มชื้นอื่นๆเนี่ยเสริมเข้ามาในตำรับของเขานะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นุชาปลื้มใจอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นทางเลือกที่สามารถใช้ร่วมกับยารักษาสิว เวชสำอางอะไรต่างๆเนี่ยเสริมเข้ามาสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าของฉันเนี่ยมันยังลอกอยู่นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่นุชาปลื้มใจมาก อีกตัวหนึ่งจะเป็นกลุ่มของ Bidermax Skin Barrier Face Serum นะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นแล้วที่นุชาเคยรีวิวไปหลากหลายคลิป ซึ่งตัวนี้เป็นตัวบำรุงผิวสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว แล้วก็ใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสิวก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้นอกจากจะมีสารเสริมชั้นผิวอย่างเช่น ceramide นะครับ และตัวนี้นะครับยังมีกลุ่มของ super antioxidant อย่างเช่น coenzyme Q10 จะสามารถช่วยลดผลกระทบจากแสงแดดนะครับ แล้วก็ช่วยลดผลกระทบจากยารักษาสิวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมีกลุ่มของ Tea Tree Oil นะครับ แล้วก็ตัว Centella หรือว่าใบบัวบกที่จะสามารถช่วยลดเชื้อ C. acne ซึ่งมันเป็นเชื้อที่จะสามารถทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการอักเสบ เกิดการเกิดสิวประทุเกิดขึ้นได้ และตัวนี้เป็นตัวที่เป็นในรูปแบบของเนื้อเซรั่มบางเบามาก ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวติดสารสเตียรอยด์หรือว่าผิวแพ้ครีม ไปแพ้น้ำทะเลมาไปแพ้เจอแสงแดดแล้วเกิดอาการ burn หรือใช้กลุ่มของยารักษาสิวอย่างเช่น BHA หรือว่ากลุ่มของกรดวิตามิน A หรือว่า tretinoin นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้นี่เนื้อเซรั่มก็จะเป็นลักษณะของเนื้อบางเบาใสๆแบบนี้นะทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ นี่ เป็นลักษณะของเนื้อใส ซึ่งตัวนี้มีเทคโนโลยีคือเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถช่วยลดอุณหภูมิที่ผิวของเราเนี่ยได้ถึง 1-2 องศาจะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดอาการลดการระคายเคืองได้เลยนะครับแล้วก็มีลักษณะของเย็นๆผิว แต่ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวนะครับก็สามารถใช้ได้ในขณะที่เราใช้ยารักษาสิวอยู่นะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับก็ฝากไว้เป็น 3 ตัวที่นุชาคิดว่าเฮ้ยเป็นตัวเด็ดมากๆในตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ได้ในขณะที่เราเป็นสิวไม่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้นะและยังสามารถช่วยปรับสมดุลผิวนะครับแล้วก็ทำให้หน้ามันอะไรต่างๆเนี่ยมันลดลงได้ด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับเป็น 3 ตัวนี้โอเคครับสำหรับใครที่มีคำถามและข้อสงสัยอยากให้นุชาทำคลิปแบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย